มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เทศบาลระยองทำงานเร็วค่ะ เริ่มฉีดน้ำยายับยั้งเชื้อ หลังลูกคณะทูตติดเชื้อค่ะ สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโรคยังคงน่าเป็นห่วง และยังคงประมาทไม่ได้เลยจริงๆค่ะ ล่าสุดนะคะสังคมต่างวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นอย่างมากสำหรับเด็กหญิง9ขวบที่ติดเชื้อนะคะ หลังบินมาจากประเทศซูดาน พร้อมด้วยคณะทูต จากการตรวจสอบพบว่าในเที่ยวบิน เที่ยวเดียวกับผู้ป่วยนะคะ มีผู้โดยสารทั้งหมด 245 คน ซึ่งมีผู้ป่วยที่เข้าเกณฑ์การเฝ้าระวังแล้วก็สอบสวนโรคจำนวน 47 คน พบผู้ติดเชื้อ 12 คน และมีการส่งต่อเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลที่กรุงเทพ สมุทรปราการ และฉะเชิงเทราล่าสุดนะคะทางด้านเพจ Facebook ระยองได้โพสต์ภาพเทศบาลเมืองระยองนะคะ ที่ทำงานอย่างรวดเร็วนะคะ โดยการฉีดน้ำยายับยั้งเชื้อ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่เป็นพื้นที่เสี่ยงในการระบาดครั้งนี้ ไปชมกันดีกว่าค่ะ และนี่คือภาพนะคะ เป็นการตื่นตัวที่ดีเป็นอย่างมากนะคะ ต้องชื่นชมเทศบาลระยองจริงๆค่ะ ที่ทำงานกันอย่างรวดเร็ว ห่วงใยประชาชน ป้องกันการแพร่ระบาดอีกครั้ง ของเชื้อโรค ให้ประชาชนมีขวัญและก็กำลังใจค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยฮิสค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ